สวัสดีครับ สวัสดีนะ
สวัสดี
สวัสดีค
ครับ
ครับ
ร
คัรับ
บ
สวัสดีนะครับ ทั้งแฟนช่องด้วยแล้วก็ทั้งสี่หนุ่มด้วยนะครับ วันนี้เราต้อนรับทุกคนเข้าสู่
จ้ะ
Channel Fanboy ของเรานั่นเอง
โอ้ยเย้
ภารกิจ เราต้องใช้คำว่าภารกิจระดับ worldwide นี่
ระดับโลกเลยทีเดียว
ภารกิจระดับ worldwide ได้แล้ว นั่นก็คือภารกิจการทำ reaction นะครับ KinnPorsche นั่นเอง อี พี ที่เท่าไหร่แล้ว
สามสาม
สามแล้ว
สาม
โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ
เยี่ย
เราจะบอกว่าโอ้โหเราตื่นเต้นนะ เพราะอะไรเราเราไม่ได้ไปดู แต่หมายความว่าเราเห็นแบบเฮ้ยทำไมขึ้นเทรนด์โลกเลยวะ เกิดอะไรขึ้นเหร่อ
ใช
แล้วแบบจำนวนทวิตอ่ะเยอะมากแบบจำนวนทวิตก็เยอะแล้วแบบขึ้นเทรนด์โลกด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะชวนเพื่อนๆมาดูแล้วว่า
มันจะต้องมีอะไรดี
อี พี สามมันเกิดอะไรขึ้นเหรอทำไมเขาถึงได้แบบว่าทวิตกันเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยทนไม่ไหว
อืม
อืม
จริงๆ
และเราก็โชคดีที่เราหลบ
แล้วทุกคนว่าไง
เราก็โชคดีที่เราหลบ spoil ได้ เพราะเรายังไม่ได้ดูเลย
ถูกต้อง
อย่าใช้คำว่าหลบใช้คำว่าซ่อนในหลืบดีกว่าแล้วแบบว่า
ครับ
คือไอความอยากรู้ก็อยากรู้เนาะอยากดูก็อยากดูแต่ว่าต้องมาทำ react ให้เพื่อนๆไงเสิร์ฟความสนุกให้ทุกคน
นะเอาจริงๆสารภาพมาเอาจริงสารภาพแฟนช่องปะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบว่า ว่า
ว่างกันเหรอ
ไม่ว่าง
ว่างดูเหรอ
<laughs> ไม่ว่างช่วงนี้งานราษฎร์งานหลวงเต็มไปหมดเลยจ้าเช้ากลางวันเย็นประชุมอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดเลย
เปิดทวิตต่อวันยังไม่ถึงสิบห้านาทีเลย
จริง
มัน
จริงอันนี้เห็นด้วย
งานเยอะมาก
เห็นไหมล่ะ
ใช่
อันนี้คือสารภาพแฟนช่องว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เลยเลยตบ
ใช่
spoil พ้นเพราะว่าไม่ว่าง
ไม่มีเวลา <laughs> ไม่ว่างโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้รวมตัวกันตอนนี้แหละเราจะไปดูกัน
ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน
สักที ไหนพวกมึงบอกว่าตอนจบพระเอกจะไม่ตายไง
ก็ไม่ตายไงครับ ที่ตายมันตัวร้าย
อ๋อใช่ครับคุณหนูตัวร้าย
เอ้า
คุณหนูน่าจำผิดนะ
เฮ้ยนี่กูจำผิดตั้งแต่ต้นเลยเหรอวะโอ้โหอย่างนี้ต้องซ้ำ
คุณหนูไม่เบื่อบ้างเหรอครับ
ดูเรื่องเดียวกันปะวะ
พูดแบบนี้ไม่ได้
ไม่เบื่อเว้ยเริ่มเลย
โชคดีนะมึงวันนี้อารมณ์ดีอะ
แล้วมึงไม่เบื่อ
ซีรีส์นะดูสามรอบแล้วมึงจะทำอะไรอะ
มึงเชื่อกูคุณหนู
ฮะ
ผมว่าเรื่องนี้มันน่าเบื่อไปแล้วผมมีเรื่องที่มันแบบสนุกเร้าใจกว่านี้เยอะคุณหนูสนไหมครับ
วันนี้แล้วกัน
ไอ้พอด ว่าผู้หญิงคนนี้จะตายปะวะ ดูอะไรกันวะ ใครเปิดหนังโป๊ให้พี่กูดูวะ
เชี่ย ไอ้พอร์ตครับ
อะไร หนังโป๊แล้วไงอ่ะมึงดูดิมโหฬารขนาดเนี้ย มึงเคยเห็นหรอ
พวกมึงไม่เบื่อมั้งวะ ดูซีรีส์กันทั้งวันทั้งคืนบ้าปะ
กูถึงบอกไงว่ามึงอยู่กับคุณคินอ่ะ ดีละ
สนุกดีออก เฮ้ยพวกมึง นั่ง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 โอ้ย โอ้ย นี่พวกมึงอ่ะอู้กันเสร็จหรือยัง ฮะ กูอ่ะอยากดูต่อแล้ว ฮะ
คุณหนูไม่เบื่อบ้างเหรอครับ ข้างนอกมีอะไรน่าสนใจทำเยอะเลยนะครับ
ข้างนงข้างนอกอะไรล่ะกูอ่ะไม่ไปไหนทางนั้นถ้าไม่จำเป็น
แต่ถ้าคุณหนูลองไปกับผมอ่ะ คุณหนูจะว้าวซ่า ได้ไหมคุณหนูบรรยากาศ
คุณหนูเบื่อหรือเปล่าอ่ะ
ชอบสไปซ์อ่ะ
ไม่สนุกเลยอ่ะกูกลับดีกว่า
เฮ้ย
คุณหนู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  โอ้ย
แต่เราเพิ่งมาเองนะครับ
มันน่าเบื่อ อยู่บ้านดูซีรีส์สนุกกว่านี้อีก โอ้
เพลงชิลไป ผมมองตาก็รู้เดี๋ยวผมจัดให้ อ่า
ให้พอฉันจัดให้ค่ะใจเย็นนะคุณหนู
Cheers ค่ะคุณหนู Hi เลย
แม่งไม่ได้ว่ะ
นะคะ
กูขอกดเอง
หรูหราแบบ
คุณหนูต้องใจเย็น
luxury เลย
เอาเชี่ยกดผิด เอา ปิดทำไมอ่ะ
เชี่ย
กูชอบ เอาเพลงนี้แหละจัดไป
เย้ เย้คุณหนู
อยากเต้น
ข้างหลังยืน ยืนงงเลย
สเต็ปแรงขนาดนั้น
เอ้า นี่ทำไมอ่ะเต้นเว้ย
อยู่แทนคุณแล้วเห็นตัวเอง
เหมือนเป๊ะเลยใช่ป่ะเบล
ระวังปืนจ้ำจริงตรงนั้นอ้าว
โอ้โห
ทำอะไรอ่ะ
มิลเลอร์มิลเลอร์
คุณโหไออาร์มพลไปไหนไม่รู้อ่ะ มันแอบไปอู้แน่เลยเดี๋ยวผมไปตามให้เคปะ
ไม่ต้อง วันนี้ป้ามีประชุมข้างนอกอ่ะเขาก็เลยเกณฑ์บริการมือดีไปช่วยงาน
อ๋อ
เป็นฝีมือดีขึ้นนี้
เริ่มมี skill
ไอ้พอดทำดีๆสิวะโหหนังหัวกูไหม้แล้วมั้ง
เพราะคำพูดคำเดียวเลยนะ
โอ้
เมื่อกี้หล่อมากเลย
โอ้โหแป๊บเดียวจ้า
Hey. Nice one. Loser.
อือหือจ้ะ
ช้าไปจุดสี่สองวินาที จุดสี่สอง เวลาคือความเป็นความตาย สี่นาทีของการขาดการหายใจทำให้สมองขาดออกซิเจนจนเซลล์สมองตาย เครื่องบินปกติบินด้วยความเร็ว แปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือประมาณ สองร้อยสามสิบหก เมตรต่อวินาที แต่กระสุนปืนของ เอ็ม สิบหก มีความเร็ว แปดร้อยสี่สิบ เมตรต่อวินาที มันหมายถึง แค่เสี้ยววินาทีที่มึงช้า คือโอกาสที่มึงจะตาย เวลาจึงเป็นสิ่งสำคัญของการทำงานบริการ อีกเยอะเราอะ
น่ารักจัง
ไอ้เคน
โอ้ยหนีออกมา
ลุงหยุด วางปืนหน่อยลุง
ลุงไม่มีทางเลือก มันบังคับให้ลุงต้องทำ
ใครลุง
ลุงบอกไม่ได้ ลุงบอกไม่ได้ ปล่อยลุงไปเถอะ
ลุงวางปืน แล้วสารภาพกับพวกผมซะ พวกผมสัญญาว่าจะไม่ยิงลุง พวกผมสัญญาพวกผมจะไม่ทำอะไร
เห็นนะบริการดหรือตำรวจเนี่ย ขึ้นมายิง โอ้ลุงอ่ะ เอ้ย โอ้โห คือคินช่วยชีวิต
หลักให้เหลือแค่แขนเนี่ยหรอ
ใช่ ไม่งั้นโดน
ทำไมงั้นโดนเข้าไปกลางอก
จังๆถูก
ผมเองครับ คุณคิม
มาผิดที่เปล่า ที่นี่ไม่ใช่ห้องไอ้คินนะ
พอดีผมเข้าเฝือกอยู่
ใคร
คุณกรณ์เลยสลับให้ผมมาดูแลคุณคิมครับ
แล้วใครดูแลไอ้คิน เคน
เปล่าครับ คุณกรณ์รับบริการใหม่เข้ามา ให้ดูแลคุณคิน
เอาบริการดใหม่ไปดูแลไอ้คินได้ไหม
ครับ ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ปกติเวลาเราจะรับบริการใหม่เข้ามา เราต้องสืบประวัติชัดเจน แต่เนี่ย เป็นใคร มาจากไหน เราก็ไม่รู้ ฝีมือก็งั้นๆ ตอนนี้มันก็เลยโดนย้ายไปอยู่ดูแลคุณหนูแทนคุณครับ
แย่เลยดิ
แต่จะเป็นลูกที่พลัดพราก
จริงๆก็ดีนะครับ มันจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับคุณคิน
หมายถึงมึงอ่ะ ช่วงนี้ใครต่อใครก็แย่งไอ้คินไปหมด อยากฟังเพลงอกหักปลอบใจสักเพลงไหม
เอาเป็นว่า
อืม
ถ้าคุณคินสบายดีแล้ว ผมไม่รบกวนแล้วกันครับ ขอตัวกลับไปรายงานคุณกรณ์ก่อน
เดี๋ยว ไอ้บริการใหม่ที่ว่า ชื่ออะไร
มันชื่อพอร์ต
ขอ
ขอตัวนะครับ
นี่ต้องอย่างนี้ท่านี้
พี่โป่ง
โอ้ยถูกใจถูกใจ
โทมากระทืบโลงกำลังเสือโคร่งเท่าลมช้างนั่งลำพึงตึงยืนช้าง
จับมือจับมือ
มันกระปี้กระเป๋าจริงๆ
เหนือความคาดหมายมากบอกเลยเหนือความคาดหมายมาก
เอาเลยพวกมึง กิน
พีท น่ารักเนอะพีทอะ
เออจริงวันนี้เห็นแบบน้องแบบดูแบบมี
พี่น่ารัก
charisma มากเออจริง เบลไปเต้นกับเขาหน่อยไป
เริ่มเลย
เฮ้ย ถ้าคิดว่าเนี่ยสนุกแล้วอ่ะ ยังมีตัวจี๊ดอีก มา
ชินพอด
ฮะ
เพื่อนมึงเหรอแต่งตัวประหลาดสัตว์
เออที่แม่งหลุดๆเงี้ยแหละแต่มึงตามน้ำไปเอาให้สุดวันนี้เอาโอเคไปคุณโหเพื่อนผมแบทเทิลกับมันหน่อยแบทเทิลกับมันหน่อย ได้เลยเฮ้ยพอละวันนี้กูเลี้ยงเอง
แน่น่ารักแล้ว
จริงน่ารักมาก
ที่ใคร
แอมเราจะไปเต้นกันบ้างดีกว่า
เมื่อกี้ใครอะ <laughs>
เห็นเห็นอันนี้ป่ะพี่โป่งหินเหล็กไฟป่ะเมื่อกี้
<laughs>
น่ารักเหมือนกันเนอะ ไม่น่ารักอ่ะ โอ้ย
หมดสภาพสุด
แล้วทำเหมือนแบบวนรูปภาพ
ใช่
เฮ้ย เพลงกู
โห
โอ้
โอ้ย เบลใจเย็นเบลใจเย็น
ใครอ่ะ
คนที่เป็นเด็กเนิร์ดไงที่แบบอะไรนับเลอะอะไรที่แบบว่านับ
เออ
เออ
คือเป็นบอดี้การ์ดเหมือนกันใช่ใช่ไหม
โอ้เบอร์นี้ เบอร์นี้เลยเหรอ
ใช่
เนี่ยเขาบอกคนเงียบๆจะประมาณนี้แหละ เวลาเมาอ่ะ
ถูก
Hot nerd hot nerd
อืม
เฮ้ย
โอ้ย
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ยง่วงก็ไปนอนที่บ้าน
ใครอ่ะ
โดนกระทืบฟรีอีก
ไอคน ไอคนที่เล่นเกมไงที่มันบอกว่าอยู่อยู่แล้วแบบเล่นเกมไม่ต้องออกไปทำงานน่ะ
อ๋อ
บอดี้การ์ดอีกคนหนึ่งอ่ะ อุจินเหรอ
น่ารักเนอะ
อืม
อ้าว
อื
อ้าว
ม
เฮ้ยทำไมลากกันมาแบบน้
อุ ย
ี้
แล้ว
อะไรก่อน
แล้ว อ้าว
อะไรของมึงวะ
คุณคินไม่เคยนั่งพื้นสิคะ
นั่นน่ะสิ
มาแล้วลงมานอนด้วยกัน
ไม่แต่ซีนนี้สวยนะ
โอ้โห
นอนคนเดียวมันเหงา
หืม
มันไม่เปื้อนเหรอวะ
ซีนนี้สวยเนาะ
โอ้ก็ลอง
ภาพสวยเนาะ
อืม
นอนเลยนะ เวลปัดให้แล้วเนี่ยเออ
นอนคนเดียวมันเหงา
นอนข้างเราก็ได้นะ
จ้ะ อืม ก็เชื่อตามเขาเนอะ
ดูเหงาเหงาเนอะ
สกอร์ดีจัง
มาก กำลังจะพูดเลยเบล มันเป็นเสียงกีตาร์ใช่ไหมใช่ไหมเสียงกีตาร์ปะ
ใช่
เนี่ยอันนี้ดูมีความสากลน่ะพอแบบมันมีเสียงกีตาร์อย่างเงี้ย ดูดูองศาความเยิ้มของตาดิ
คิดอะไรอยู่วะ
ตาน้องพอดอะ
เคยมีคนบอกมึงไหม เวลามึงแดกเหล้าเนี่ยมึงแม่งโคตรนะฮะ
อืม
น่าละ
อะไรเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
เฉียวปากไปนิดเดียว
ถูก
จริงๆอยากพูดคำอื่นเปล่า
นั่นสิ
เราชอบภาพจังเลยอ่ะ
สวย แสงสวย
อืม
โบเก้ซะเต็มสเกลแต่
ใช่
อืม
ไม่ได้น่าเกลียด
มึงมีความสุขแบบนี้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่วะ
นี่มันสะท้อนน้ำขึ้นมา
เมื่อกี้
อืม
อือหือ
โอเค คิดอะไรอยู่วะ
คิดถึง
คิดถึง
กูคิดถึงพ่อแม่ว่ะ พ่อแม่กูตายตั้งแต่เด็ก
คือ
กูไม่มีใครพึ่ง
บรรยากาศมันแบบ
มันคือบรรยากาศการเปิดใจ
เลยต้องไปเป็นหนี้นอกระบบ
เนาะ
แม่งมันทวงกูทุกเดือนเลยไอ้เหี้ย แล้วทุกครั้งที่กูได้ยินเสียงเคาะประตูบ้านนะ กูก็จะคอยหลอนว่าใช่พวกแม่งหรือเปล่า
ไม่น่า มึงเลยพยายามเจรจากับลุงเมธ
<laughs>
<laughs>
กูเสียใจว่ะ กูเสียใจที่วันนี้กูทำทุกอย่างที่กูเกลียดเลย
อืม
ทวงหนี้ ฆ่าคน แล้วคนที่กูฆ่าเขาก็มีลูกแล้ว กูว่าลูกเขา ก็คงลำบากไม่ต่างจากกูแน่เลยวะ
มึงเพิ่งก้าวเข้ามาในโลกนี้ได้แค่เดือนเดียว มึงยังรู้สึกขนาดนี้ แล้วมึงคิดดู กูอยู่กับแม่งทั้งชีวิต
แล้วมึงทนได้ไงวะ
กูเลือกได้เหรอวะ ฮะ
กูขอบคุณมึงนะเว้ย ที่มึงเข้ามาช่วยชีวิตกูไว้อะ ไม่งั้นกูคงไปผีเฝ้าบ้านนั่นไปแล้ว ขอบคุณนะ
โอ้ยประโยคเนี้ย
เฮ้ย
ตรงๆแบบนี้เลยเหรอ
คือ
โอ้ยตอบด้วยอ่ะ
คือเดี๋ยวก่อน คือเดี๋ยวก่อน
รู้แล้วทำไมขึ้นเทรนด์โลก
<laughs>
<laughs> เข้าใจแล้วจริงๆซีนนี้เลย
ดีแบบมันดี
เฮ้ยสวยมาก เออมันสวยมากเลยอ่ะ
combination ดีจอสวย
ใช่
อ้าว
จบ
อืม
แบบ
โอ้ จบแล้วว่า
อะไร อะไรจ้าน้ำตาหลักลีนเลยเหรอจ้าเบล
ไอ้มันแบบมันแบบมัน dialogue มันกำลังแบบบิวขึ้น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 แล้วแบบเออเราเข้าใจในมุมพอสแล้วก็แบบพอฟังในมุมมองของคินก็แบบดี
อืม
<sighs>
ไป
อืม อ่า
ไป processing กันเดี๋ยวก็ไป
เราก็
recap กัน
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการ reaction นะครับสำหรับ อี พี ที่สามนะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ ตามไปเจอกันใน recap เลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวขอเราพวกเรารวบรวม ความซาบซึ้งในใจก่อนแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อ โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ recap นะครับบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกัน
จ้ะ
บ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับ